ครับ เจอกับโหลนคนตะโบดอีกแล้วนะครับ วันนี้ สวัสดีในป่านะครับ เข้าป่าวันนี้มาตีผึ้งนะครับฝน ฝนแรงแต่มันก็ตกมั่งแรงมั่งอยู่นะครับ มากับน้องๆบ๊อบคนหล่อเหมือนเดิมนะครับ ต้นผึ้งอยู่นู่นนะครับ แต่ว่า อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ามันสูงมากเลยนะครับ ต้อง รีบขึ้นแล้วรีบลงนะครับ เพราะวันนี้ต้องต่อนั่งร้านไม้ขึ้นไปด้วยนะครับ รถทอยผมมีอยู่ ยี่สิบกว่าตัวนะครับ เลยต้องต่อไม้ขึ้นไปนะครับ สูงก็ประมาณ สี่สิบเมตรน่าจะไม่ขาดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เข้าป่านะครับ ว่าจะมาหาไอ้รูลงยาให้เพื่อนๆด้วยนะครับโน่นต้นโน้นนะครับ โน่นที่เห็นอยู่นะครับต้นขาวๆนั่นนะครับ ขึ้นไปนู่นเลยนะครับ เลย เห็นเสน่ห์จันทร์มรกตสวยๆนะครับมรกตแดง เลยอยากถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เขาอยู่ในป่าเขาอาจจะไม่สวยนะครับแต่พอเราเอาไปเลี้ยงนี่ฟอร์มก็สวยมากนะครับ นี่นะครับ หรือว่าจันดำป่านั่นแหละครับ นี่ไง ก้านก็สวยมากนะครับ มรกตแดงนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ สวยนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเอาไปเลี้ยงในฟอร์มเขาสวยมากเขาอยู่ในป่าอย่างว่าแหละครับ มันก็ บังแสงอะไรมั่งมันก็แย่ง แมงกินใบมั่งมันก็แย่งแสงขึ้นมามั่งนะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะสวยนะครับแต่เราไปเลี้ยงฟอร์มก็จะสวยนะครับ ต้นก็จะไม่โตนะครับถ้าอยู่แถวนี้แถวป่านะครับ คนละตัวอีกนะครับกับมรกตแถวบ้านนี่นะครับเห็นไหมครับ แถวบ้านป่ายางนะครับ อันนี้พอพอโตใหญ่ขึ้นไป ก้านเขาจะออก ดำๆหน่อยนะครับ นี่ก็ใช่นะครับแต่ต้นเขาเล็กนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายนะครับเพื่อนๆไม่ไม่มันไม่ได้ด่างนะครับนี่มันไม่ได้ด่าง รอยแมงเดินนะครับ นี่ก็ใช่นะครับ แต่ถ้าอยู่ริมคลองฟองก็จะโตกว่านี้หน่อยนะครับ เพื่อนๆสั่ง ไอ้โคลบก้านแดงอะไรไปไม่ใช่ว่ามันจะแดงเป็ดนะครับโคโคลบก้านแดงนี่ มันออกแดงอมน้ำตาลนะครับ หวายนะครับหวายเล็ก อันนี้ก็สวยนะครับ เขียวแล้วครับ นาคอุดมเขียวนะครับต้นนี้ นาคอุดมนี่ผมแนะนำเลยนะครับ เพื่อนๆให้ปลูกเป็นฟอร์มกอไปเลยนะครับนี่นะครับ ใบเป็นกำมะหยี่เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับก็อยู่สองต้นนะครับนี่สวยนะครับ ก็สูงได้เป็นฟุตเหมือนกันนะครับก็โตดีๆนะครับ นาคอุดมนะครับ นี่แบบเขียวนะครับ ก้านเขียวต้นเขียวใบเขียวอันนี้นะครับ มากับน้องๆบ๊อบคนหล่อมันเกินเหมือนเดิมนะครับทีมานเดิมนะครับ เริ่มมัวมัวฝนหน่อยแล้วนะครับ ไม่รู้จะตกอีกไหมนะครับ ต้องช่วยหาไม้น้องๆเขานะครับ หา ตีเป็นขั้นกระไดขึ้นไปนะครับ มีหลายวิธีนะครับ การต่อไม้นี่ เราต่อยังไงก็ได้ให้มันให้นะครับ ให้น้ำหนักเบา มีโคลบนะครับ ว่าจะมาเก็บตูลมยาให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แต่มัน ยังไม่เจอนะครับ ไอใบสีม่วงนี่มันหายากเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยจะเจอเขาหรอก เขาอยู่เป็นเป็นที่เป็นเป็นหมู่นะครับ ถ้าเจอดงไหนก็ก็มีเยอะนะครับ โคลบนะครับ เขาอยู่ในป่าใบเขาไม่ค่อยจะสวยนะครับ นี่ครับ นี่โคลบใบเสมานะครับ แบบนี้ นะครับ นี่ก็อยู่แบบนี้นะนะครับโคลบใบเสมา เริ่มเริ่ม มืดมืดมัวมัวฝนอีกแล้วนะครับแต่ในป่าสภาพอากาศเขาจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่ผมมาเดินริมริมห้วยนะครับ ลงกลับกันเลยครับ เดี๋ยวไปช่วยน้องๆเขาผมเป็นคนขึ้นตีเองนั่นแหละครับแต่ต้องช่วยกัน มากัน สี่ห้าคนนะครับ ไม่ใช่นะครับ มรกตนะครับ ครับเดี๋ยว เจออะไรยังไง เดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้ดูดีกว่านะครับ ตกอีกไหมนี่ อืม มาเจอเจอนาคอุดมสีนาคนะครับ กับจันสำริดนี่มัน แยกกันไม่ค่อยออกจริงๆนะครับกับนาคอุดมสีนาคนี่ครับ นะครับ ยอดใหม่เขานะครับ ใบไม้บังอยู่ นี่ครับเห็นไหมครับ เวลาเขาเราปลูกเอาไปแสงดีๆต้นโตๆนี่สวยนะครับนี่สีนาคนะครับ ใต้ใบอะไรเขาก็มี สีออก ชมพูอ่อนๆนะครับชมพูอมน้ำตาลนะครับ ครับ ช่วยน้องๆก็ตัดไม้ก่อนนะครับถ้าเจออะไรดีๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับสวยๆนะครับ มาเจอมรกตนะครับอยู่ที่ต้นพึ่งต้นโคนต้นพึ่งต้นพึ่งเลยนะครับนี่ครับต้นพึ่งอยู่ รอยไม้เก่ายังอยู่เลยนะครับ สูงไปโน่นเลยนะครับ ไม่รู้ฝนจะตกอีกไหมนะครับ นี่ครับมรกตครับเห็นไหมครับ นี่มรกตป่านะครับ กับมรกตเขียวที่บ้านคนละตัวกันอีกนะครับอันนี้ก็มรกตเขียวนั่นแหละครับแต่ว่าของตัวป่านะครับอันนี้ ก้านก็จะเขียวนะครับนะครับ เวลายอดใหม่ก็ออกสวยมากเลยนะครับ นะครับ สวยนะครับ นี่ฟอร์มฟอร์มก็ ติดข้างโตไปแล้วนะครับ ประมาณห้าสิบเซนนะครับไอ้นี่ความสูง สวยมากเลยยอดใหม่ก็ออกหน้าดูมากเลยนะครับแต่พอใบก็แก่ใบเขาก็เป็นแบบนี้นะครับ ใบเขียวปกติครับ นี่ใบก่อน ครับ ตรงนี้มีอยู่หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด แปดใบนะครับ แปดเก้าใบ แปดใบนะครับ สาม หก แปดใบนะครับ ต้นลูกเขานะครับเห็นไหมครับนี่ยอดใหม่เขาขึ้นมาเขาก็สีแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้มรกตแดงนะครับแต่ไม่ใช่มรกตนี่นะครับ คนละตัวกันอีกนะครับ ในป่านี่มันมีหลายตัวนะครับ ครับขอตัว ช่วยน้องๆก่อนนะครับ ถ้าเจออะไรยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ครับสวัสดีวันที่สองนะครับเมื่อวาน มาได้แต่ไม้นะครับ นี่ครับเริ่มไปแล้วครับน้องๆทำงานอยู่นะครับ โน่นครับ โน่นครับขึ้นไปอยู่โน่นแล้วนะครับสองคน มากันสี่ห้าคนนะครับวันนี้ เท่าเดิมนะครับ นี่น้องฟ้าพิโรจน์นะครับบ๊อบคนรอ
โลนโกนครับโลนโกน โลนโกนโลนโกน
ต้นใหญ่มากเลยนะครับ
ก็เจียก็ได้อย่าถือ
น้องๆช่วงล่างๆให้น้องๆก็ ต่อไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวด้านบน
สเปนคนรอสเปน
ผมค่อยขึ้นไป
เล่นเล่นเล่นหน้ากับร้อยเลย
เมื่อวาน
นี่เพลงไงอย่างนี้ใต้พวกนี้
เมื่อวานฝนมัน
ลูกมาตาเพลงก่อนไปนะ
ฝนมันมัวด้วยเมื่อวานครับเลยไม่เอานะครับ มาเอาวันนี้นะครับ บนต้นอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าต้องรีบขึ้นรีบลงนะครับ มันแล้วแต่พื้นที่นะครับว่าเขาต่อกันยังไงนะครับแต่บ้านผมส่วนมากจะต่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไปต่อทอย ที่กิ่งมันนะครับ ครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ บ้านผมก็เรียกต้นร้อยดีนะครับ ตระกูลไม้ ไม้อะไรเขาเรียก ใบอะไรมันคล้ายต้นหยีนะครับ แต่ลูกมันไม่เหมือนกันนะครับ มันเป็นพรกว้างเลยนะครับ ครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว ค่อยถ่ายให้ดูอีกนะครับ มาดู หน้ากระดมสวยๆกันนะครับ ให้น้องๆเขาต่อกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยขึ้นไปนะครับ สวยนะครับ แบบนี้ใบยาวๆหน่อยนะครับ ถ้าเราเอาไปลงกระถางมันจะโตกว่านี้อีกนะครับเพื่อนๆผมจะมาหาที่ใบมันสีเงินด้วยนะครับหน้าอุดมนี่แต่มันยังไม่เจอนะครับ หลายต้นอยู่นะครับตรงนี้ เขาจะอยู่เป็นหมู่เป็นหมู่นะครับ นะครับ บางหมู่ก็มีเยอะนะครับ มันชอบอยู่ที่ชื้นๆแบบนี้นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ อันนี้ผักกาดป่านะครับกินได้นะครับแบบนี้กินได้นะครับ บางคนเขาก็เรียกผัก ผักกาดเลี้ยวนะครับ ผักกาดเสี้ยวอะไรจำพวกนี้นะครับกินได้นะครับ นี่นะครับโอ้ยอดอ่อนๆเขานะครับก็มีดอกด้วยนะครับนี่ครับ กลัวเตนนะครับไม่ใช่ว่าอะไรกลัวเตน เตนต่อยนี่ให้ผึ้งต่อยดีกว่านะครับเพื่อนๆ เคารพนะครับ สองวันแล้วนะครับวันที่สองแล้วนะครับ ยังไม่ ไอ้พลูลมยาก็มันยังไม่เจอนะครับ พลูลมยาใบสีม่วงนะครับ อันนี้แบบไหนอีกก็ไม่รู้นะครับนี่นะครับ มีดอกด้วยนะครับ แต่ใบก็ มีขนนะครับแบบนี้ใบก็มีขนนะครับมีดอกด้วยนะครับ แต่หน้าอุดมรู้สึกว่าจะมีหลายต้นนะครับตรงนี้ แต่จะหาใบสีเงินนี่มันไม่ง่ายเลยนะครับเพื่อนๆไม่เจอนะครับ จันมรกตนะครับมรกตแดงนี่แหละครับ หอมด้วยนะครับ หอมดีซะด้วย หน้าอุดมตรงนี้มีหลายต้นนะครับแต่ว่ามัน ไอ้ที่เราต้องการมันไม่เจอนะครับไอ้ใบสีเงินนะครับ โน่นก็จันเขียวนะครับด้านบน นาคอุดมนะครับโอ้ยตรงนี้สวยนะครับ ครับ ในกล้องอาจจะมองไม่สวยนะครับ นี่ครับ มันมีแบบใบยาวแบบนี้ด้วยนะครับนี่ครับนี่ครับเป็นแบบใบยาวเมื่อตะกี้ที่ผมถ่ายด้านล่างนะครับ แบบใบยาว นี่แบบใบใบสั้นๆนะครับใบป้อมๆอันนี้ นี่ก็ใบป้อมๆนะครับ ต้นนู้นก็สวยนะครับ สีออกสำริดเลยนะครับถ้าพูดไปแล้วสีเขาจะออก กำมะหยี่ออกสีสำริดเลยนะครับ มีอยู่หลายต้นอยู่นะครับตรงนี้ นี่ก็จันเขียวนะครับ จันเขียวนะครับ ใบเป็นมันเลยนะครับ ถ้าเขาอยู่ที่แสงได้อะไรได้ใบก็จะออกเป็นมันเลยนะครับ ต้นนี้ตายไปแล้วนะครับเชื้อราลงด้วยนะครับในป่าก็เป็นได้หมดแล้วครับ ไม่ว่าที่บ้านหรือที่ไหนนะครับ เชื้อราก็ไปถึงหมดแล้วครับ นี่ก็นาคอุดมนะครับ สวยนะครับ ตรงนี้มีเยอะนะครับนาคอุดม นี่ก็จันเขียวนะครับ ไม่รู้จะได้ตีอีกไหมนะครับวันนี้พึ่งไม่รู้จะได้ตีไหมเพราะว่า ฟ้าก็เริ่มมืดมืดมัวมัวมาอีกแล้วนะครับผมเคยมาตีอยู่เกือบทุกปีเลยนะครับที่นี่ เพราะว่าเวลาขึ้นตีเราจะ มัวช้าอยู่ไม่ได้นะครับผึ้งในป่านี่มันดุมากเลยนะครับมันไม่เหมือนผึ้งแถวบ้าน ผึ้งป่านี่มันจะดุ ต้นนี้สวยนะครับใบยาวสวยต้นนี้ ไม่ใช่เขาด่างนะครับแบบนี้เขาไม่ได้ด่างเขาเรียก รอยแมงเดินอะไรพวกนี้นะครับ ครับ เดี๋ยว เดินยากนะครับถ้าเจออะไรดีๆเดี๋ยวผมจะถ่ายดูอีกนะครับสวยๆงามๆนะครับ เอาครับมาดูที่มันโตๆนะครับนาคอุดมที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ นี่น่าจะเก็บไปปลูกนะครับตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับ โอ้ดงนี้สวยๆนะครับต้นโตๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับ นี่ยิ่งต้นนี้โอ้ยิ่งยิ่งโตไปใหญ่เลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ มันก็โตได้เยอะเหมือนกันนะครับนี่ครับ น่าเก็บนะครับ เหมือนว่าจะโดนกลัวเห็บนะครับกลัวเห็บอย่างเดียวเลย เห็บกับแตน โตนะครับใบเห็นไหมครับ เกือบเท่ากว่ากว่ามือเลยนะครับนี่ครับสี่นิ้วแล้วนะครับใบเขา นี่ต้นก็ใหญ่นะครับที่ต้นก็โตนี่แหละครับ นี่ครับเห็นไหมครับใต้ใบก็สวยมากเลยนะครับ สีออกชมพูเลยนะครับ ตรงนี้สมบูรณ์ดีนะครับ มันชื้นดีด้วยนะครับเขาชอบอยู่ชื้นชื้นล่มๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับตรงนี้ สวยมากเลยตรงนี้นะครับนาคอุดมนะครับ จันเขียวล้วนๆนะครับ ตรงนี้จันเขียวเยอะนะครับ บ้านผมมีเยอะจันเขียวนี่พวกจันเขียวนี่พวก ไอ้มรกตแดงนี้ อาจจะหายากสักหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยจะเห็นนะครับ ขึ้นมาบนนี้เขาจะอยู่ริมริมน้ำนะครับมรกตแดง พวกนี้ก็อยู่ที่แบบนี้นะครับ นี่ก็โคลบนะครับ มันมีใบยาวกับใบป้อมๆนะครับ โคลบ แต่นาคอุดมตรงนี้ติดใจเลยนะครับ เพื่อนๆสวยครับ ฟอร์มใหญ่ๆนะครับ ฟอร์มสวยๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อนๆสีเขียวนะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ถ้าเราไปปลูกใส่กระถางให้เป็นหมู่มากๆโอ้สวยมากเลยนะครับ ครับ นี่ครับ น้องๆเรียกแล้วนะครับ ไปดูดีๆสีเหมือนสำริดเลยนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับสำริดก็สำริดนะครับ น้องๆเรียกแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวยังไงก็ เจออะไรดีๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ น้องๆเรียกแล้วนะครับ นี่นี่แบบใบยาวนะครับ นี่ นะครับ มันก็จะยาวๆนะครับ ใบแหลมนะครับนี่ครับใบยาวๆเดี๋ยวตีพึ่งเสร็จค่อยมาเก็บดีกว่านะครับเอาไปปลูกมั่งนะครับเพื่อนๆ มรกตดำ หรือเต่าเกียดก้านดำนะครับก้านเขาจะดำเห็นไหม คนละตัวกันอีกนะครับกับตัว แถวแถวป่ายางที่บ้านนะครับ ในป่าสีก็จะสดกว่านะครับ ครับ เดี๋ยวยังไงก็ถ่ายให้ดูดีกว่านะครับ ครับ เอา ครับ กลับมาบ้านแล้วนะครับ ให้ดูที่ไซส์มันโตๆนะครับไอเตาเกียรตินี่แหละครับนี่ครับ เม็ดเม็ดกว่าเลยนะครับ ถ้าชอบก็ยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับหลนคนตะโบดด้วยนะครับ ให้ดูต้นโตๆไซส์โตๆสุดๆแล้วนะครับนี่นะครับ อันนี้เตาเกียรตินะครับ หรือจะเรียกว่ามรกตดำอะไรก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับโบนคนตะโบดด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ครับเห็นไหมครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับไอ้มรกตแดงที่ผมว่านะครับ นี่นะครับ มาดูต้นมันนะครับ เห็นไหมครับ นี่มันก็อยู่ไซส์เป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มเป็นกอนะครับก็โตได้อีกถ้าว่าดินเยอะเขาก็โตได้เยอะกระถางใหญ่เขาก็โตได้เยอะนะครับ อันนี้ก็ใบกลมนะครับ
อ้าวเด็ก เข้ากล้องหน่อย ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเออ
ต้องเรียนต้องไปเรียน
ในตามจ้องมือเลยเนี่ยเกิน ครับ อย่าลืมนะครับ
ไม่เป็นตรงกันมาก
นี่มรกต อืมกล้องปอดอย นี่ก็มรกตนะครับนี่นะครับมรกตเขียวนะครับ อืม ครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปใหม่นะครับ ครับ สวัสดีครับ